หัวข้อถัดไปนะครับ คือการรวมเอา R naught กับ Quanta นะครับ เข้าไปในแบบจำลองการแพร่เชื้อ หรือว่าแบบจำลองการติดเชื้อโรคนะครับ ทีนี้พอไปดูข้อดีข้อเสียนะครับ ของต้องเรียกว่าอะไรจุดแข็งแล้วก็ข้อจำกัดนะครับ ของไอตัวค่า R naught กับค่า Quanta แล้วเนี่ย การรวมเอาตัวชี้วัดสองตัวนี้เข้าไปในการทำแบบจำลองการติดเชื้อหรือการแพร่เชื้อนะครับ สามารถให้ความเข้าใจที่มัน more comprehensive ก็คือเหมือนเข้าใจได้ comprehensive ก็เหมือนกับครอบคลุมเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ dynamic ของการแพร่เชื้อโรคนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้ค่า R naught เนี่ย in conjunction with ก็คือใช้ร่วมกันนั่นแหละ in conjunction with อันนี้ก็อาจจะพูดว่า together with หรือว่า in conjunction with ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้ค่า R naught เนี่ยร่วมกับค่า quanta นะครับเอาใหม่ยกตัวอย่างเช่นการใช้โมเดลนะครับ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของเนี่ยนะ base นะครับ เป็น R naught base กับ Quanta base model เนี่ยนะครับ สามารถช่วยบ่งชี้นะครับ สภาพการที่มันมีความเสี่ยงสูงนะครับ สถานการณ์ที่มันมีความเสี่ยงสูง แล้วก็กลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้การ ซึ่งจะเหมือนซึ่งจะเป็นประโยชน์นะซึ่งจะช่วยให้สามารถออกแบบแล้วก็ลงมือใช้นะครับไอ้มาตรการแทรกแซงนะที่เป็นมาตรการเป้าหมายของเราได้นะครับ นี่เขาก็แนะนำเหมือนกับให้ให้ใช้โมเดลที่มันเอาทั้งค่า R naught แล้วก็ค่า Quanta นั่นแหละเข้าไปร่วมอยู่ในโมเดลที่ใช้ในการทำนายการแพร่เชื้อโรคนะครับ